สวัสดีครับทุกท่านครับสำหรับช่องนี้นะครับ ผมจะเอาข้อมูลในการหารายได้จากออนไลน์ หรือว่าหารายได้จากแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ จะมาลงไว้ในช่องนี้นะครับ ถ้าท่านเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปใหม่ๆ จะได้นำเสนอท่านในระดับต่อไป หรือว่าถ้ามีคลิปใหม่ ๆ มา ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ เรามาดูกันเลยนะครับ วิธีสมัคร True Money Wallet ง่ายๆนะครับสำหรับโทรศัพท์ท่านไหนที่เป็น iOS นะครับ ก็ให้เข้าไปที่ App Store นะครับ แต่ถ้าท่านไหนเป็น Android นะครับ ก็ให้เข้าไปที่ Play Store นะครับ แต่เครื่องของผมเป็น Android นะครับ ก็เลยเข้าไปที่ Play Store นั่นเองนะครับ หลังจากที่เรากด Play Store ขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วฟึบเราทำการติดตั้งนะครับ True Money Wallet นะครับ พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยฟึบก็ให้กด เข้าไปในแอปพลิเคชันของ True Money Wallet เลยนะครับ แล้วก็กดคำว่าเริ่มต้นใช้งานนะครับ แล้วใส่เบอร์มือถือของเราไป แล้วก็กดคำว่าถัดไปนะครับ เครื่องจะให้เราทำการ สแกนบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับ ก่อนที่จะสแกนให้กดไทยก่อนนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนไทยนะครับ ขั้นตอนในการสแกนบัตรบรรทัดสุดท้ายนะครับกำกับโดยธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ การสแกนหน้าบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เสร็จแล้วเราแตะที่การสแกนหน้าบัตรมันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ หลังจากขึ้นหน้าจอแบบนี้แล้วเราวางบัตรประจำตัวประชาชนของเราไปแล้วเราก็ใช้โทรศัพท์เครื่องที่ท่านทำ True Money Wallet นะครับ แล้วก็ถ่ายภาพนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบนั่นเองนะครับเสร็จแล้วจำเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับ True Money Wallet เพราะว่าปัจจุบันนี้การรับเงินจากแอปพลิเคชันต่างๆ ทาง หารายได้จากออนไลน์เองก็ดี หารายได้ขายของออนไลน์เองก็ดีนะครับ ส่วนมากก็จะโอนผ่าน True Money Wallet นะครับ ถ้าเรามีแล้วเราก็สามารถใช้งานรองรับได้เลยนะครับ อย่างแอปพลิเคชันบางแอปพลิเคชันนะครับ อย่าง เช่น TikTok เนี่ยครับ ก็รับรายได้ผ่าน True Money Wallet นะครับ กรอกหมายเลขโทรศัพท์นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดคำว่าถัดไปนะครับ หลังจากที่กดถัดไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ระบบจะให้เราใส่ OTP นะครับ พอเราใส่ OTP เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยืนยันนะครับ จะเข้าสู่หน้าจอ True Money Wallet นะครับ หลังจากนั้นระบบจะให้เราใส่อีเมลถ้ามีนะครับ เราก็ใส่อีเมลเข้าไปได้เลยนะครับ พอเราจาก รหัสอีเมลของเราคืออะไรนะครับ เราก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากที่ใส่อีเมลเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราใส่รหัสผ่านนะครับ ส่วนรหัสผ่านนะครับ ในการสมัคร True Money Wallet นะครับ ก็ ใช้ภาษาอังกฤษนะครับ 4 ตัว แล้วก็ตัวเลข 4 ตัวก็ได้นะครับเธอไม่ยุ่งยากนะครับ ก็เข้าไปแล้วก็เข้าไปครั้งเดียวนะครับ ก็ไม่ต้องใส่อะไรอีกแล้วนะครับ ว่าระบบนี้จะเป็นข้อมูลของเราที่เก็บไว้ในระบบนั่นเองนะครับ โดยกำกับโดยธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าระบบเราจะรั่วไหลนะครับ เพราะว่า เขามีระบบกล้องป้องกันอยู่แล้วนะครับ รักษาสิทธิ์ของลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ทำการสมัคร True Money Wallet นั่นเองนะครับ หลังจากที่ท่านใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบจะ ดำเนินการต่อนะครับ กดคำว่าถัดไปเลยนะครับ ทีนี้ให้เราตั้งรหัสพินนะครับ รหัสพินก่อนที่เราจะตั้งเราจดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะต้องยืนยันถึง 2 ครั้งนะครับ จะต้องตรงกันนั่นเองครับ หลังจากที่เราใส่รหัสพินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำการใส่รหัสพินอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อยืนยันนั่นเองครับ หลังจากที่เราใส่ครั้งที่ 2 แล้วนะครับ เราค่อยใส่ที่อยู่ ใส่ชื่อที่อยู่แล้วก็ตำบลอำเภออะไรให้เรียบร้อยนะครับ ระบบก็จะได้ ทำการ อัพข้อมูลท่านอยู่ใน แอปพลิเคชันคำว่า True Money Wallet นั่นเองครับ ท่านก็สามารถใช้แอปพลิเคชันนี้รองรับรายได้จาก การขายสินค้าออนไลน์ หรือว่าแอปต่างๆ ที่หารายได้ทางออนไลน์นั่นเอง เช่น TikTok ที่ผมพูดบ่อยมานั่นเองนะครับ ก็สามารถรองรับได้นะครับ และก็หลาย ๆ แอปพลิเคชันนะครับ ส่วนสำหรับการใช้ชื่อที่อยู่นะครับ จังหวัดตำบลอำเภอนะครับ เราแค่แตะแตะแตะ แล้วก็เลื่อนหาจังหวัดแล้วก็แตะ แล้วเลื่อนหาอำเภอแล้วก็แตะ เลื่อนหาตำบลแล้วก็แตะ แค่นั้นเองนะครับ วิธีการใส่นะครับ ใส่ข้อมูลครับ พอเราใส่ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยฟึบนะครับ หลังจากที่เราใส่ข้อมูลที่อยู่ของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับ ระบบจะบอกว่ากรุณาตรวจสอบการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวของคุณนะครับ แล้วก็ถ้าเราใส่เรียบร้อยเรากดตกลงไปเลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ตกลงไปแล้วนะครับ จะเข้ามาสู่การเชื่อมต่อนะครับ เราจะเลือกเชื่อมต่อแบบไหนก็ได้นะครับ ธนาคารของเรานะครับ บัตรเครดิตของเรานะครับ แต่ตัวอย่างที่ทำให้ดูนี้คือเชื่อมต่อกับ หมายเลขบัญชีธนาคารนะครับ กดอนุญาตนะครับ กดอนุญาตให้ True Money Wallet เข้าถึงนะครับ แล้วก็เป็นการ เสร็จเรียบร้อยนั่นเองนะครับในการสมัคร True Money Wallet นะครับไว้ใช้งานนะครับจากแอปพลิเคชันต่างๆนะครับโอนเงินผ่านระบบนี้ได้นะครับ แล้วปัจจุบันนี้มีร้านค้าบางร้านค้านะครับรับ True Money Wallet แล้วนะครับ ก็สะดวกขึ้นนะครับในการช่องทางในการชำระเงินต่างๆ ไม่จำเป็นจะต้องถือเฉพาะเงินสดอย่างเดียว หรือถือบัญชีธนาคารอย่างเดียว หรือถือ ATM นะครับ ปัจจุบันนี้ระบบมันรองรับหลายอย่างมาก ๆแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปใหม่ๆ จะได้นำเสนอท่านเป็นระดับต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ โชคดีนะครับ